ก็สวัสดีครับผม วันนี้อยากเอาเคสธุรกิจของธุรกิจที่เขาใช้ Data Analytics แล้วก็ Big Data มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับผม ซึ่งก่อนหน้าผมได้ลงเกี่ยวกับ Netflix ไปแล้วใช่ปะแล้วก็ลงเกี่ยวกับ Starbucks ไปแล้ว วันนี้มีอีกเคสหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังคือเป็นในกรณีของ Ups ครับผม ยู พี เอส ที่เป็น Parcel เป็นคนที่ Delivery ของต่างๆ ข้ามแบบทวีปนะเออเพราะฉะนั้นไปลองฟังกันครับว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างในส่วนของ Ups นะครับเพราะเขาใช้ Data ในการทำให้ธุรกิจเขาเติบโตอะไรกันยังไง โอเค ขออนุญาต insert รถ <laughs> นี่ก็คือเป็นหน้าตาของ Ups นะครับที่เรารู้จักกันว่ามันก็คือรถขนส่งขนาดใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ไอตัวรถอย่างนี้เดียวนะมันมีแบบเครื่องบิน มีเรือ มีหลาย ๆ อย่างที่เขาแบบเป็น service ของเขาอืมก็แน่นอนครับผมเวลาที่เราสั่งของออนไลน์ชิ้นหนึ่งจากทางแบบอเมริกาทางฝั่งเอาไม่ต้องอเมริกาก็ได้เอาแบบไกลๆ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากถึงทางเอ่อเรียกว่าไงยุโรปก็ได้เออบางที่ เอาเป็นว่าจากอีกซีกโลกหนึ่งแล้วกัน ไม่กี่วันใช่ปะเราก็ได้รับของคือเดี๋ยวเนี้ยการส่งของมันไวมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อน การส่งของข้ามโลก <laughs> ข้ามฟากมาเนี่ยนะคือมันไม่ได้ช้าเหมือนเมื่อก่อนเลยนะถ้ามานั่งคิดดีๆเออมันไม่กี่วันมันก็ได้ละ กล่องพัสดุที่เราสั่งมามันก็มาถึงหน้าบ้านอย่างตรงเวลาโดยที่เราแบบสามารถ track ได้ด้วย คือคู่แข่งของ Ups เนี่ยก็จะมีแบบ ดี เอช แอล ใช่ไหมที่เรารู้จักการมีอะไรอ่ะผมรู้จักแค่ สอง เจ้า คือมี ดี เอช แอล กับตัว Ups ตรงนี้ อย่างอื่นผมไม่รู้ว่าอาจจะมี FedEx เอออีกตัวหนึ่งที่น่าจะเคยเห็นผ่านๆหูผ่านๆตากันมา อืมทั้งๆที่แบบเรามานั่งคิดดูดีๆอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะใช้เส้นทางการขนส่งที่แบบซับซ้อนมากเมื่อเทียบกับการขนส่งอ่ะแบบจากที่เราแบบคิดนะนะแบบคิดเล่นๆเลยเพราะว่าหนึ่งทางมันไกลอะไรหลายๆอย่างเนาะมีรถบรรทุกเป็นหมื่นคันเลยเวลาที่เขาแบบอ่าขนส่งพวกนี้เครื่องบินเป็นร้อยลำเลยที่เขาแบบบิน cargo ไป cargo มาอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนว่ามี hub ในการกระจายสินค้าคือทั่วโลกไปหมดเลยใช่ไหมนี่คืออุตสาหกรรมการทำงานของอีคอมเมิร์ซเออทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้คำถามก็คือครับทำไมการขนส่งการ transportation พวกเนี้ยที่มันซับซ้อนขนาดเนี้ยถึงยังสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าพูดง่ายๆคือทำไมเขายังอยู่ในธุรกิจนี้ต่อไปเออโดยที่เขาไม่เจ๊งหายตายจากไปซะก่อนนึกออกใช่ไหมครับคำตอบที่ Ups ให้อ่ะมันคือในเรื่องของ Big Data แล้วก็ Data Analytics ที่เขามีเออมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปลองฟังกัน ยู พี เอส หรือย่อมาจาก United Parcel Service นะครับผม United Parcel Service เป็นหนึ่งในบริษัทครับขนส่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันเลยนะแบบใหญ่ๆและที่เราที่ผมพูดไปเมื่อกี้สามเจ้า มีรถบรรทุกมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คัน รถแบบนี้และรถประเภทอื่นๆเนาะแล้วก็มีพนักงานมากกว่า สามแสน คนนะครับที่ทำงานอยู่ที่นี่ทำงานเพื่อให้พัสดุที่ถูกส่งจากอีกโลกหนึ่งมาถึงอีกโลกหนึ่งได้เออถูกส่งถึงลูกค้าของเขานั่นแหละในทุกๆวัน ปัญหาสำคัญนะครับของธุรกิจนี้ก็คือ efficient อ่า efficiency หรือว่าประสิทธิภาพที่เขาใช้ในการทำงานเนาะคือรถบรรทุกแต่ละคันนะครับเขาต้อง ออกวิ่งวันหนึ่งอ่ะมันมันเยอะอะเออระยะทางปริมาณที่เขาแบบใช้ในการออกรอบในการวิ่งนะมันเยอะมากเออหลายสิบกิโลเมตรเอาดีมันมากกว่าเป็นร้อยกิโลเมตรก็มี ถ้าแบบวิ่งอ้อมไปนิดเดียวอ่ะมันก็เสียเวลาติดไฟแดงแล้วนึกออกปะพอติดไฟแดงแล้วเกิดอะไรขึ้นรถบรรทุกขนาดเนี้ยครับผมหรือว่าแบบเล็กกว่านี้ก็ตาม คือแค่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถอะพอจอดติดไฟแดงมันก็ใช้น้ำมันละนึกออกปะมันก็ใช้แบบอะไรหลายๆอย่างในการเพื่อที่จะ operate รถคันหนึ่งให้มันเดินหน้าต่อไปแล้วมันช้าแล้วแหละพูดง่ายๆเออเอ่อเพื่อที่จะแบบอ่าเรียกว่าลดเขาเรียกเพิ่ม efficiency ตรงนี้เขาก็ต้องมีกระบวนการการอะไรของเขาใช่ไหมอืมเวลาที่ติดไฟแดงอะเมื่อเอามาคูณกับจำนวนรถเอามาคูณกับจำนวนวันมันแบบคิดดูดีๆว่ามันต้องเสียอะไรไปเยอะขนาดไหนปริมาณรถก็เยอะจำนวนวันที่เขาวิ่งก็ทุกวันใช่ไหมแล้วก็จำนวนเวลาที่เขาติดไฟแดงอีกอะเออมันจะเป็นยังไงมันจะต้องเยอะมากเลยนะปริมาณน้ำมันที่มันแบบเผาผลาญไปในทุกๆครั้งที่ต้องติดไฟแดงอืมเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ Ups เนี่ยจึงลงทุนพัฒนาระบบที่ชื่อว่า ORION ครับผม ORION นะ O R I O N ผมอาจจะอ่านผิดก็ได้ หรือชื่อเต็มที่เรียกว่า On Road Integrated Optimization and Navigation ORION เอออันนี้คือคำเต็มของเขาเออ On Road Integrated Optimization and Navigation <laughs> คำย่อมันก็คือคำเต็มที่แบบตัดเอาแค่ตัวพิมพ์ใหญ่ข้างหน้ามาเออระบบนี้ครับคือสมองเขาเรียกว่าสมองกลมันภาษาของเราคือเป็นแบบ Machine Learning ที่ใช้ Big Data แล้วก็อัลกอริทึมแบบแบบ Advanced เลยนะคือเอามาวิเคราะห์เส้นทางในการขนส่งรถบรรทุกของเขาเนี่ยไอ้รถบรรทุกคันใหญ่ๆที่เห็นกันอยู่ตรงหน้าจอตรงเนี้ยเออแต่ละแต่ละคันในทุกๆคันเลยจุดเด่นของไอ้ ORION เนี่ยครับคือสามารถในการมีความสามารถในการหาเส้นทางที่ดีที่สุดเหมือนกับ Google Map นะแต่ว่าอันนี้มันโฟกัสไปที่เฉพาะรถของเขาเออในเฉพาะแบบอ่า deliver deliver เกียร์ของเขาคือมันไม่ได้ใช้ Google Map อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ Google Map อ่ะมันเป็นระบบของเขาเออไม่ใช่แค่เส้นทางที่สั้นที่สุดอันนี้อาจจะคล้ายกับ Google Map แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เส้นทางที่สั้นที่สุดนะครับแต่เป็นเส้นทางที่ประหยัดเวลาและประหยัดน้ำมันมากที่สุด get ปะ get ปะคืออย่าง Google อ่า Google Map ที่เราใช้กันแน่นอนมันก็ทำให้เราแบบไประยะทางที่สั้นที่สุดใช่ไหมเป็น shortest way เงี้ยมีแบบ short shortest time arrival ที่มันแบบสั้นลงมานิดนึงแต่ไม่ได้แปลว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดจะเป็นเส้นทางที่ประหยัดน้ำมันที่สุดแต่ว่า ORION ของเขาคือเขาจะโฟกัสไปที่ประหยัดเวลามากที่สุดแล้วก็น้ำมันมากที่สุดและก็สั้นที่สุดด้วย <laughs> Optimize สามอย่างให้อยู่ในแบบไอตัว Machine Learning ตัวนี้ เอ ไอ ตัวเนี้ยเออ เอ ไอ ของเขา Machine Learning ตัวนี้ของเขาเลยอืม หนึ่งในกลยุทธ์ที่แบบ แบบ famous ของเขานะอันนี้คือเพอไปลองหาอ่านกันได้ ของ Orion เนี่ยคือการพยายามหลีกเลี่ยงการเลี้ยวซ้ายให้มากที่สุด งงดิทำไมต้องหลีกเลี่ยงการเลี้ยวซ้ายใช่ไหมใช่ฟังดูมันอาจจะแบบเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลทาง เขาเรียกว่า math ของเขาทางคณิตศาสตร์แล้วก็ Data ที่เขารองรับอยู่ คือ Ups เนี่ย พบว่านอกจากจะพบข้อมูลจำนวนแบบเยอะมากใช่ไหมว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ในการ deliver ของเขา และมันยังมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งครับ ที่พบว่าการเลี้ยวซ้ายในอเมริกาคือเขาขับทางขวา เขาขับเลนขวานะเขาไม่ขับเลนซ้ายต้องเข้าใจอย่างนี้ มันทำให้เสียเวลามากกว่าปกติ เพราะว่าต้องรอให้รถฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งผ่านก่อน คือมันจะต้องสวนทางกันนะนึกออกใช่ปะกว่าจะได้เลี้ยวก็มักจะต้องติดไฟแดงหรือว่าเสียเวลานานๆ อืม เนี่ยคือ point ของมันคือทำให้ ลดเวลาตรงนี้คือประหยัดน้ำมันให้มากที่สุดอะเออประหยัดเชื้อเพลิงให้มากที่สุดเพื่อที่ได้แบบไม่ต้องจ่ายเพราะว่า cost cost อย่างใหญ่ที่สุดของ Delivery มันก็คือค่าน้ำมัน <laughs> เออกว่าจะได้เลี้ยวใช่ไหมมันก็จะติดไฟแดงเลยมันเสียเวลานานเนาะการเลี่ยง ที่จะเลี้ยวซ้ายเนี่ย มันจึงช่วยลดเวลาที่รถติดอยู่กลางถนนได้เยอะมาก อืม และเมื่อทำในระดับหลายหมื่นคันต่อวัน คือเขามีเป็นแสนคันที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันประหยัด เชื้อเพลิงไปในแบบปริมาณมหาศาลมากๆ เออกำไรก็เหลือดิทีเนี้ย มันก็มีกำไรมากขึ้นไงเพราะต้นทุนมันลดนึกออกปะ เออนี่มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราก็ไม่ได้คิดแต่นักวิเคราะห์ของ Ups คิดมาแล้ว <laughs> คิดแล้วก็สร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมา เราอาจจะไปลองใช้กับไอ้ Delivery ของเราก็ได้นะเนี่ย ที่เรารู้จักกันคืออย่าพยายามติดไฟแดง <laughs> หาเส้นทางที่สั้นที่สุดก็ได้เออเนี่ยนี่คือ case study ของ Ups ที่เขามีนะครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้นี่ Kerry ไปรษณีย์ Flash อ่า Mad Unicorn ใช่ไหม Flash เจ แอนด์ ที บ้านเราเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเอาไปเอาไป implement หรือยังนะ ถ้าใครทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็ ลองมาแชร์กันได้นะครับผม แต่อันนี้คือ Ups เขาทำกัน แต่เราอาจจะไม่ต้องสร้างเส้นทางอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่เราอาจจะหาวิธี <laughs> ยังไงก็ได้ให้ไม่ติดไฟแดง เออ โอเค อีกอันหนึ่งครับผม ข้อมูลที่ Orion ใช้เนี่ยไม่ได้มาจากแผนที่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงข้อมูลพัสดุที่ต้องจัดส่งพัสดุที่เขาต้องจัดส่ง ข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ พฤติกรรมการขับของพนักงานแต่ละคน และก็แม้กระทั่งข้อมูลสภาพอากาศ weather ของเขานะ เมื่อข้อมูลทั้งหมดถูกเอามาวิเคราะห์ ด้วยอัลกอริทึมที่เขามีเนี่ย ระบบก็สามารถคำนวณเส้นทางที่มันเหมาะสมที่สุดให้กับทาง driver ได้เออเพื่อให้รถเนี่ย เขาไปได้อย่างถูกต้องเออให้ไปตามทางที่ทางไอ Orion บอกอืม ผลลัพธ์ที่ Ups ได้นะครับผมได้จาก Orion เนี่ยจริงๆมันเยอะมากๆนะครับผมการเลี่ยงที่จะไม่เลี้ยวซ้ายเนี่ย เพียงกลยุทธ์เดียวเนี่ยช่วยให้บริษัทลดการใช้น้ำมันมากกว่า สิบ ล้านแกลลอนต่อปี สิบ ล้านแกลลอนต่อปี คิดเป็นเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์นะเออเออ ขนลุก นอกจากนี้ครับยังสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าแสนตันต่อปีอ่ะก็เป็นอะไรนะ ซี เอส อาร์ ไปเออเป็น sustainable ไป หรือถ้าวันหนึ่งไม่ใช้น้ำมันแล้ว ก็อาจจะเป็นไปอีกเรื่องนึงแล้วก็ได้เออ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยประหยัดต้นทุนใช่ปะแต่ยังตอบโจทย์ด้านความยั่งยืนที่ผมบอกไปคือเรื่อง sustainable เนาะที่เป็นประเด็นสำคัญของธุรกิจในโลกยุคปัจจุบันด้วยอืม Ups ครับยังใช้ Data Analytics เนี่ย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในด้านอื่นๆด้วยนะ เช่น การจัดการกับการซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงคือไอ้รถทุกคันที่เขาใช้ในการทำ service นะเนาะคือมันก็ต้องมีสึกเหลือคือมัน รถอะรถก็เท่ากับรถอะรถรถรอเรือเท่ากับรถ <laughs> รถลอลิงคือใช้ทุกวันมันก็เสื่อมทุกวัน ไม่ใช้ก็เสื่อมใช้ก็เสื่อมเพียงแต่ว่าเสื่อมมากเสื่อมน้อยเนาะซึ่งไอ้รถบรรทุกของเขาเนี่ยมันจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ครับในรถเพื่อเก็บข้อมูลการใช้งาน แล้วก็เรื่องของการสึกหรอของเครื่องยนต์ ระบบครับสามารถทำนายได้ว่ารถคันไหนอาจจะมีปัญหากำลังจะมีปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้น เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการป้องกัน แล้วก็สามารถซ่อมล่วงหน้าได้ก่อนที่รถเขาเนี่ยจะเสียจริงๆ เพราะว่า รถอะถ้ามันรู้ว่ามันจะเสียใช่ปะเราสามารถซ่อมได้ตอนนี้เพื่อไม่ให้มันเสียตอนข้างหน้า เพราะว่าถ้าเสียตอนข้างหน้าแล้วมันจะ มันจะเป็น cost ที่ใหญ่กว่า cost ตอนเนี้ยเหมือนเห็นภาพปัญหาจะเกิดขึ้นอะปัญหากำลังจะเกิดขึ้นในข้างหน้า คุณสามารถแก้ปัญหาได้แต่ตอนนี้โดยการที่ใช้เงินเพียงแค่นี้แต่คุณกลับไปแก้ไขปัญหาตอนนั้นโดยการที่ใช้เงินเยอะขนาดเนี้ยซึ่งมันตลกปะมันตลกเลยแต่ถ้าเราเห็นเรารู้แล้วว่ามันมีการ ที่กำลังจะพังอ่ะเออเราสามารถซ่อมแซมได้ก่อนที่รถเสียจริง สิ่งนี้ครับเรียกว่า predictive maintenance ที่เขามีนะอืมซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานด้วย คือเรื่องความปลอดภัยอ่ะมันเป็นอะไรที่มันวัดค่าไม่ได้เลย ถ้าสมมุติว่าขับไปอยู่ดีแล้ว driver ดันไปสะดุดกลางทางไปนั่นไปนี่อะไรแบบนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะ ไม่ปลอดภัย เออ มันทำให้ driver เขาไม่ trust ในส่วนของ device ที่เขามี แล้วมันจะทำให้เกิดอันตรายอะไรเขาก็จะไม่อยากทำงานอะไรแบบนี้เนาะ เออ เพราะฉะนั้น ไอตัว predictive maintenance เนี่ยก็จะช่วยในการดูตรงนี้ว่า เอ้ย ตรงไหนกับคันไหนกำลังจุดไหนกำลังจะมีปัญหาคันไหนกำลังจะพังเนี่ย ซ่อมก่อนได้เลยนะ อีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ Ups ใช้ Data ก็คือเพื่อวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าในแต่ละพื้นที่ ในแต่ละ area Ups นะครับสามารถคาดการณ์ได้ว่าพัสดุจำนวนมากจะถูกส่งไปยังจุดไหนในช่วงเวลาใด เออ อย่างนี้เลยนะ เช่นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยคือต่างชาติเขาค่อนข้างที่จะใช้ ใช้จ่ายเงินกันกระจายในช่วงปีว่าแต่ต่างชาติเลยบ้านเราก็เหมือนกันเออเงินหาได้ทั้งปีขอใช้หน่อยเถอะช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยเออคริสต์มาสนี่เป็นช่วงเทศกาลการซื้อของขวัญใช่ไหมล่ะอืมเช่นช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือ Black Friday ช่วง Black Friday น่าจะเคยได้ยินกันมาเนาะทำให้สามารถครับจัดสรรพนักงานคือเตรียมพนักงานเอาไว้สำหรับการ deliver ของพวกนี้ได้เออแล้วก็ยานพาหนะได้อย่างเหมาะสม คือมีพนักงานเพียงพอ มียานพาหนะเพียงพอสำหรับการ deliver ของ เพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะ หมายความว่า รถมันก็ต้องใช้เยอะขึ้น รถใช้เยอะขึ้นก็หมายความว่า driver ก็ต้องใช้เยอะขึ้น คือระบบเขาจะมีระบบที่คอย predict ตรงนี้ไว้อยู่แล้ว รองรับปริมาณงานที่มันพุ่งขึ้นสูงโดยที่แบบไม่ทำให้บริการมันล่าช้าไปกว่าเดิม พูดง่ายๆคือมันเพิ่ม efficiency ที่ผมบอกอะไร key ของเขา สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ Ups ครับเขาไม่ได้ใช้ ข้อมูลที่เขามี ในการลดต้นทุนนะ แต่ยังใช้เพื่อสร้างความได้เปรียบในเชิงแบบ strategy ของด้าน marketing ของเขาด้วยอืมการที่บริษัทสามารถส่งพัสดุได้ตรงเวลารวดเร็วแล้วก็ประหยัดกว่าเนี่ย ทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจที่มันสูงขึ้นใช่ป่ะแล้วก็แบบ becoming loyalty customer มากขึ้นอืม ถ้าเปรียบเทียบ Ups กับคู่แข่งครับ สิ่งที่พวกเขาเด่นกว่า คือ เรื่องของการ ซีเรียสในการใช้ข้อมูลที่เขามีเออ Ups เนี่ยเริ่มลงทุนกับ ORION ตั้งแต่ช่วงปี สองพัน นับไปย้อนกลับไปคือเกือบ ยี่สิบห้า ปีอ่ะสองศตวรรษสองทศวรรษศตวรรษสองทศวรรษแล้วที่เขาแบบลงทุนกับเรื่องตรงนี้มาเออเขาจะพัฒนาพัฒนามาได้นานมาก คือใช้พัฒนาใช้เวลาพัฒนามานานกว่า ยี่สิบ ปีอ่ะยี่สิบ ปีเพื่อที่จะทำให้ตัว ORION เนี่ยเจ๋งขึ้นเจ๋งขึ้นและเจ๋งขึ้นใช่ไหมก่อนจะเปิดใช้อย่างรูปแบบก่อนที่จะเปิดใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบในปัจจุบันอืม ผลลัพธ์ที่ได้ครับมันพิสูจน์ได้เห็นว่าการลงทุนด้าน Data Analytics ของทาง Ups เนี่ยมันไม่ได้แบบใช้เพื่อในการแบบลดต้นทุนเท่านั้นคือในระยะยาวเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนที่มันสูงมาก สร้าง loyalty customer ให้กับ บริษัทเยอะมากเออแต่เป็นแบบกลยุทธ์ระยะยาวครับที่สามารถเปลี่ยนโครงสร้างของต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของทางองค์กรได้เลยอืม บทเรียนจาก Ups เนี่ยมันเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า Big Data มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กลุ่มเทคโนโลยีใช่ไหมไม่ได้จำกัดอยู่ในกลุ่มที่มันอ๋อทำไมนี้ผมคันจมูกจัง ผมคันจริงๆนะแต่มันไม่ใช่จะคันจามอ่ะนึกออกปะอืม เออไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มเทคโนโลยีอย่างเดียวเท่านั้นครับมันยังเกี่ยวข้องกับ อุตสาหกรรมอื่นๆด้วยอย่างเช่น Delivery ก่อนหน้าก็เป็นในเรื่องของ Starbucks ใช่ไหมหรือว่า Netflix Netflix อาจจะเป็นเทคโนโลยีหน่อยเออก็อย่างที่ทุกคนทราบกันแต่แม้ธุรกิจอย่าง Ups เนี่ยที่ดูแบบดั้งเดิมอย่างการขนส่งพัสดุ เออก็สามารถใช้ Data Analytics มาสร้างมูลค่าได้อย่าง un unpredictable อ่ะเออประเมินไม่ได้เหมือนกันเออสิ่งสำคัญก็คือการหาจุดที่ข้อมูลครับสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้จริงๆเช่นการลดเส้นทางที่มันสิ้นเปลืองการจอดติดไฟแดงอะไรเงี้ยการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าแล้วก็การซ่อมบำรุง อ่า predictive maintenance ที่ผมบอกไปล่วงหน้าเพื่อป้องกันการ มีปัญหาในอนาคตก็ตาม จาก case study ที่ผมเล่ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Netflix Starbucks หรือว่า Ups ก็ตามผมว่าซีรีส์เรื่องพวกนี้คือเล่าได้เป็นวันสนุกมาก ใจผมอยากทำเรื่องดั้งเดิมอย่าง Target เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง Target Walmart เนี่ยมี Retail ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมหาเวลามาเล่าให้ฟังคือมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนแต่มันก็สนุกและมันก็ลึกซึ้งด้วยว่าเออจริงๆแล้ว Data Analytics มันค่อนข้างที่จะแบบ มัน wide มากมันอยู่ในทุกอุตสาหกรรมได้แต่เราต้องรู้ว่าเราจะใช้มันยังไงในการที่จะทำให้บริษัทเติบโตไปได้ใช่ปะอืมเพราะฉะนั้น ก็ลองมองย้อนลองมองย้อน ลองมองย้อนกลับไปที่ธุรกิจที่เราทำอยู่องค์กรที่เราทำอยู่ว่าไอ้องค์กรที่เราทำอยู่เนี่ยเรามีจุดไหนที่เป็นจุดร่วมกับในเรื่องของพวกนี้บ้างแล้วเราก็ลองใช้ Data Analytics ครับผมในการไปประยุกต์ใช้ดูผมคิดว่า Case Study พวกนี้น่าจะช่วยจุดประกายอะไรสักอย่างใน ตัวของคนผู้ฟังเนาะก็หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์สุดๆ <laughs> จะไม่บอกจะไม่บอกว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับผมมี Discord ไปจอยกันได้มี Membership ให้สมัครนะครับผมมีคอร์สเรียนอยู่ในเว็บไซต์ <laughs> ข้างล่างนี้เลย แล้วก็สามารถอุดหนุนกันได้ถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับ Data Analytics เนาะแล้วก็ เอาไว้เจอกันวิดีโอตอนต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร บ๊ายบาย